สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ ก็มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ขอมาทางหลังบ้านนะคะ อยากให้เจนช่วย reaction เพลงนี้ให้หน่อย นั่นก็คือ สิเอาน้องเป็นเมียนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ ตักแก้วมีสีค่ะ และอีกท่านหนึ่งน่าจะชื่อว่า Cheseaz นะคะ และอีกท่านหนึ่งคนที่3นั่นก็คืออ้ายหัวล้านนะคะ หากเจนอ่านชื่อผิด อ่านชื่อไม่ถูกต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจนอ่านชื่อไม่ถูกนะคะ งั้นเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าสิเอาน้องเป็นเมียนะคะ จะได้ข้อคิดทัศนคติอะไรจากเพลงเพลงนี้ เราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ สิเอาน้องเป็นเมีย ไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อ้ายจะ 30 ปี
อ้ายจะ 30 ปีแล้วนะคะ
เริ่มจะเฒ่าแล้วนี่
เริ่มจะเฒ่าแล้วนี่
อยากได้น้องคนเดียว
ดีเจ 34 คงจะโคตรเฒ่าแล้วค่ะ
มาเป็นเมียร่างกายมันเริ่มอ่อนเพลีย ลิ้นอยากเลียเลียเลีย ถ้าได้น้องเป็นเมียฮับฮองเขาจะเพลียกันทั้งคืนแต่ที่ที่พอบ่มักยานบ่ได้น้องเป็นเมียคักคักหรือสิใส่วิธีจอบลักตัวน้องมา คันเฮ็ดแบบนั้นมันบ่แม่นลูกผู้ชายอีพ่ออีแม่เป็นหูแห่งสิเป็นตาหน่าย ตอนนี้เฮ็ดได้เพียงแต่ย่างไกลโดดปันไดเฮาจังสิได้พากันนอนง่าย โอ้น้องอ้ายเฮ็ดได้แต่จอบแต่มอง อยากแต่งดองกับน้อง อยากจะเป็นคู่ครอง แต่ว่าพ่อของน้องนั้นบ่มักขี้หน้าอาย
พ่อของน้องนั้นบ่มักขี้หน้าอายนะคะ
เห็นอายแล้วสิเอาจนตาย คิดว่าอายเป็นพ่อไม้บ่แม่นเด้ออีพ่ออยากได้น้องเป็นเมียละเนอบ่ฮู้อีพ่อสิยอมหรือบ่ถ้าเพิ่นยอมอ้ายสิฟ้าวไปขอน้องนาง
บ่แม่นเด้ออีพ่ออ้ายบ่แม่นพ่อไม้เด้อจ้า
ສ່ວນອີແມ່ນັ້ນເພິ່ນແສນຈະໃຈດີ ເພິ່ນພ້ອມຍົກນ້ອງໃຫ້ອ້າຍເລີຍທັນທີ ຂໍແຕ່ອ້າຍດູແລນ້ອງເປັນຢ່າງດີກໍພໍ
ຢາກໄດ້ນ້ອງເປັນເມຍລະນໍ ບໍ່ຮູ້ອີພໍ່ຊິຍອມຫຼືບໍ່ ຖ້າເພິ່ນຍອມອ້າຍຊິຟ້າວໄປຂໍນ້ອງນາງ ສ່ວນອີແມ່ນັ້ນເພິ່ນແສນຈະໃຈດີ ເພິ່ນພ້ອມຍົກນ້ອງໃຫ້ອ້າຍເລີยทันทีขอแต่อ้ายดูแลน้องเป็นอย่างดีก็พอ
โชคดีนะคะที่ยังมีอีแม่ยังโชคดีนะคะ อีแม่ใจดีนะคะ
ก็เนี่ยเชียยงก็จีเชียยงก็เนี่ยเชียยงก็จีเชียย
โอ้ยฟังไม่ออกเลยค่ะ
ง
ช่วยแปลให้ด้วยนะคะ
ตูเชียว่าก็จีจีเนียเชกูอยู่ที่เตาก็เราเดียเตียรอยอกูนอยัวเนียก็รอดอกูยอ ให้แบบนั้นบ่แม่นโลผู้สายพอแม่น้องหูให้สิเป็นตานายตอนนี้ให้ได้เพียงอย่างกายอีโดปันไดเฮาสิได้เป็นคู่ใจ
ໂອ້ນ້ອງອ້າຍເຮັດໄດ້ກໍຈອບແຕ່ມອງ ຢາກແຕ່ງດອງກັບນ້ອງ ຢາກຈະເປັນຄູ່ຄອງ ແຕ່ວ່າພໍ່ຂອງນ້ອງນັ້ນບໍ່ມັກຂີ້ໜ້າອາຍ ເຫັນອ້າຍແລ້ວຊິເອົາຈົນຕາຍ ຄິດວ່າອ້າຍເປັນພໍ່ໝ້າຍ ບໍ່ແມ່ນເດີອີພໍ່
ຢາກໄດ້ນ້ອງເປັນເມຍລະນໍ ບໍ່ຮູ້ອີພໍ່ຊິຍອມຫຼືບໍ່ ຖ້າເພິ່ນຍອມອ້າຍຊິຟ້າວໄປ ຂໍ ນ້ອງ ນາງ
ถ้าอีพ่อยอมจะเฝ้าไปขอน้องนางเลยนะคะ
ສ່ວນອີແ ມ່ນັ້ນເພິ່ນແສນຈະໃຈດີ ເພິ່ນພ້ອມຍົກນ້ອງໃຫ້ອ້າຍເລີຍທັນທີ ຂໍແຕ່ອ້າຍດູແລນ້ອງເປັນຢ່າງດີກໍພໍ
อีแม่ใจดีนะคะ ขอแค่ดูแลน้องนาง
อยากได้น้องเป็นเมียละน้อง
จะยกลูกให้ทันทีเลยค่ะ
บ่ฮู้อีพ่อสิยอมหรือบ่ถ้าเพิ่นยอมอาจสิเฝ้าไปขอน้องนาง ส่วนอีแม่นั้นเพิ่นแสนจะใจดีเพิ่นยอมน้องให้อายเลยทันทีขอแต่อายดูแลน้องเป็นอย่างดีก็พอ ก็เนี่ยเชียยงก็จีเชียยงก็เนี่ยเชียยงก็จีเชียยง
ก็เนี่ยเชียช่องก็จีเชียโย
ກໍເນຍເຊຍຊົງກໍຈີເຊຍໂຍ
อีแม่ใจดี
อีแม่ใจดีมากเลยค่ะ
แต่อีพ่อคือใจดำ
แต่อีพ่อนั้นใจดำ
ອີແມ່ ໃຈດີ ເປັນຫຍັງອີພໍ່ຄືໃຈ
อยากได้
ດ
เป็นอย่างอีพ่อคือใจด
น้องเป็นเมียละน้อง
ຳ
ำ
บ่ฮู้อีพ่อสิยอมหรือบ่ถ้าเพิ่นยอมอาจสิเฝ้าไปขอน้องนาง ส่วนอีแม่นั้นเพิ่นแสนจะใจดีเพิ่นยกน้องให้อายเลยทันทีขอแต่อายดูแลน้องเป็นอย่างดีก็พอ
ຢາກໄດ້ນ້ອງເປັນເມຍລະນໍ ບໍ່ຮູ້ອີພໍ່ຊິຍອມຫຼືບໍ່ ຖ້າເພິ່ນຍອມອ້າຍຊິຟ້າວໄປຂໍນ້ອງນາ ສ່ວນອີ ແມ
ตูเชียวก็จีจีเนีย
່ນັ້ນ ເພິ່ນແສນຈະ ໃຈດີ ເພິ່ນພ້ອມ ຍົກ ນ້ອງໃຫ້ ອ້າຍ ເລີຍ ທັນທີ ຂໍແຕ່ ອ້າຍ ດູແລ ນ້ອງເປັນ ຢ່າງດີ ກໍ ພໍ
เชกูอยู่ที่เตาก็เราเตีย รอยอกูนอยัวเนียก็รอดอกูยอ
ໂອ້
ຢາກໄດ້ນ້ອງມາເປັນ
อยากได้น้องมาเป็นเมีย พ่อใจดำมากเลยนะคะ ไม่ยอมยกลูกสาวให้ โชคดีอีแม่ยังใจดีนะคะ ขอแค่อ้ายรักแล้วก็ดูแลน้องนะคะ แม่พร้อมที่จะยกลูกสาวให้เลยค่ะ เพิ่นเลือกคนนี้นะคะ เป็นไงคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่า สิเอาน้องทำเมียนะคะ สิเอาน้องเป็นเมียค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพราะมากเลยนะคะ กับสามหนุ่มสามมุมนะคะ เพราะมากเลยนะคะ ยังไงเจนก็ฝากติดตามผลงานของทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฮิตกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทั้ง 3 ท่านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเจนนี่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฮิตกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดเจนต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่นะคะ อยากให้เจน reaction เพลงไหนนะคะ เขียนมาเลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ ชื่อเพลง ศิลปินผู้ร้องนะคะ เจนก็จะ reaction ให้ทุกเพลงเลยนะคะ หากว่า reaction ให้ช้าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่เจนก็จะพยายาม reaction พยายามทยอย reaction ให้ทุกเพลงเลยนะคะ วันนี้คลิปวิดีโอนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย